กันที่ห้า ปาฏิหาริย์แห่งมงคลสูตร
พระเณรเราก็ตั้งใจสวดปริตมงคลเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลอย่างจริงๆตั้งแต่พวกเราเริ่มสวดมากันฟังข่าวตามฉบับที่17แถลงการ เพราะว่าอาการประชวรดีขึ้น เรานึกถึงเมืองไผ่สาลี แห้งแล้งมาหรือเวสาลีแห้งแล้งมา12 ปี พระสารีบุตรไปจำพรรษาอยู่ที่นั่น แล้วก็พระสารีบุตรแสดงมงคลสูตร พระหุงเดวามนุสสาจามังกลานิอคิตยุง อาเสวนาจะพาลนังบัณฑิตานันจะเสวนา ผู้คนก็เริ่มมาเลื่อมใสศรัทธาในมงคล สร้างมงคลขึ้นมาในตัวเอง เป็นปีที่พระ สารีบุตรสู้ผอมมากที่สุดปีหนึ่ง พอกลับมาหาพระเจ้าพระเจ้าถามว่าท่านมหาเสนาบดีไปจำพรรษาที่ไหนปีนี้ เราอยู่เมืองไทยสาลี โอ้โหเป็นยังไงได้ข่าวว่าแห้งแล้ง12 ปีเราไม่เคยมีเม็ดฝนหยาดลงมาแม้แต่เม็ดเดียว ไม่ว่าแต่ผู้คน ล้มตายสัตว์ทั้งหลายก็ล้มตายเป็นจำนวนมาก ป่าไม้ ไม่ว่าแต่หญ้ามันตายต้นไม้ใหญ่ๆก็ตาย ยืนต้นตายกัน ขาดน้ำ พระสารีบุตรเล่าถวายพระเจ้า พอเสร็จแล้วพระเจ้าก็เลย มีดำริให้พระอานนท์ไปแสดงมงคลสูตรต่อ เอาพวกชาวเมืองไผ่สาลีทั้งหลายนั้น มาเรียนปริตมงคล มาเรียนเสวนา ให้ชาวเมืองทั้งหลายนั้นสวด แล้วก็เสกหินเสกทรายเสกกรวดเสกทรายหว่าน เพื่อขับไล่ภูตผีปีศาจต่างๆ ชาวเมืองก็มาเรียน อันนี้เนี่ยพอหว่านกรวดหว่านทรายกันครบทั่วเมือง ทั่วเทศบาลในเมือง ฝนก็ตกหาใหญ่ พอฝนตกหาใหญ่มากกับ ดินฟ้าอากาศก็ชุ่มเย็น ต้นไม้ใหญ่ๆก็ฟื้นกลับมาต้นที่มันไม่ตายจริง ผลิดดอกออกผล อีก1 เดือนต่อมาพระเจ้าเสด็จ มาแสดงมงคลสูตรต่อ ฝนบกกระพัดตก คนอยากได้บ้านช่องห้องหอก็มีบ้านมีช่องห้องหอ คนอยากได้ทรัพย์สมบัติอะไรก็ตาม อยากได้แก้วแหวนเงินทองก็ได้แก้วแหวนเงินทอง อยากอาบน้ำก็เปียกจะนั่งอยู่ที่ไหนก็เปียกถ้าอยากอาบน้ำ ถ้าไม่อยากเปียกจะยืนอยู่กลางแจ้งก็ไม่เปียกฝน ฝนบกกระพัดเป็นสิ่งมหัศจรรย์ ในเมืองไทยเรานี่ก็เคยมีฝนบกกระพัดตก เวลาฝนตก แล้วก็ เขามีบ้านอยู่ข้างวัดโพ แล้วก็รับจำนำพวก คลังสมบัติพวกแก้วแหวนไอ้พวกหีบพวก สังกะสีเก่าๆอะไรที่เป็นตู้เป็นหีบเป็นอะไรต่ออะไร เขารับซื้อของเก่า ที่เป็นหีบกำปั่นหีบอะไรต่ออะไร พอเสร็จแล้วเวลาฝนตกมันจะได้ยินเสียงดังปิ้งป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 ังเขาเก็บไว้ใน ห้อง กูดังข้างบน เก็บแก้วไอ้เก็บหีบพวกนี้ไว้ เงิน เข้าไปในหีบเอง จนล้นหีบตกมาข้างนอก เขาถึงตั้งใจทำบุญสุนทาน ตั้งแต่สมัยปู่เขา ปู่ทวด ตั้งใจทำบุญสุนทานฝนบกกระพัดตกในบ้านเขา ไอ้คนเอาหีบ ที่มันไม่ใช้กันแล้วเอามาเก็บเอามาจำหน่ายเอามาขาย เขาก็ซื้อไว้ หีบเหล็กหีบอะไรกัน ตู้เตอร์เขาเอามาจำนอง เอามาขาย คนโบราณเขาก็ซื้อของไว้ซื้อของเก่าไว้ เต็มหมดเงินในหีบในหีบในตู้ในเตอร์ ในบ้านชั้นสองเต็มหมด มีแต่เงินตกเกลื่อนบ้านมันล้นหีบออกมา ก็เล่าให้ฟัง การทำบุญ นี่จะมีพิธีอะไรทางศาสนาก็ พวกชาวบ้านชาวพุทธก็ทำบุญปล่อยเปรตเลี้ยงเปรต วันขึ้น10 ค่ำเดือน 10ขึ้น15 ค่ำเดือน 10ถึงแรม15 ค่ำเดือน 10ทำบุญเป็นเทศกาลทำบุญ เขาเรียกเข้าศาสตร์เข้าประดับดิน สลัดสะพัด แล้วอีกอันหนึ่งก็ เดือน 8นับทางจีน มันช้ากว่ากันเลย เดือน 8 เพ็ญของจีน ทางพุทธศาสนานับเป็นเดือน 10เดือน 8ทางจีนก็ไหว้พระจันทร์ ไหว้พระจันทร์มาจากอะไรนิทานเรื่องอะไร เมื่อ 1911 ปีก่อน พ.ศ. 1911 ปี เป็นวันนัดหมายขับไล่ พวกมองโกเข้ามาปกครองอยู่ใน จีน จีนก็เลยทำขนมอันนี้แจกจ่ายกันไปแล้วก็มีโค้ดลับอยู่ในนั้น ว่าดึกเที่ยงคืนดึกสงัด เข้าปราบเข้าตีกองทหารของมองโก ได้ชัยชนะ วันเดือน 8 เพ็ญ นับทางจีน 8 เพ็ญ เดือน 8 เพ็ญของจีน นับตั้งแต่ปีนั้นมาก็ทำไหว้ลำลึกถึง บรรพบุรุษที่ขับไล่ พวกศัตรูคู่อริ ที่เขาปกครองมองโกที่เขาเข้ามาปกครอง ที่เขาเอาทหารเข้ามาปกครองในจีนแผ่นดินใหญ่ เป็นเมืองขึ้นของมองโกมาหลายชั่วคน เมื่อนี้ก็เลยมีคนนัดหมายกัน ทำขนมไหว้พระจันทร์ แจกจ่ายกันไปเป็นขนม มันมีโค้ดในตัวหนังสือ ตอนเที่ยงคืนดึกสงัด รวมตัวกันเข้า ปล้น กองทหารของมองโก ได้ชัยชนะ ฆ่าพวกทหารมองโกแตกกระเจิงหนีกลับ หลังจากนั้นมาแล้วก็เลยไหว้รำลึกถึงบรรพบุรุษที่เสียชีวิตไปในงานนั้น มีขนมไหว้พระจันทร์ ประเพณีไหว้พระจันทร์ก็เลยเกิดมาตั้งแต่สมัยนั้นเมื่อ647 ปีก่อนพ.ศ. 1911 เดือน 8 เพ็ญ นับทางจีน แต่นับทางไทยนี่เป็นเดือน 10 เพ็ญ เดือน 10 เพ็ญนี้เป็นการทำบุญ ว่า ปล่อยเปรตปล่อยสัตว์นรกปล่อยอบายภูมิมา ทำบุญสุนทาน ยังอยู่ที่วัดป่าอุดมสุขรนี่บ้านไม่มีต้องมาหมด บ้านสองต้องมาสามเลย บ้านสามต้องมาสี่แต่บ้านไม่มีต้องมาหมด มาหมดบ้านโอ้ กว่าจะได้ฉันอาหารเนี่ยเกือบ10 โมงกว่าจะแจกอาหารหมด วัดอุดมเดือน 10 เพ็ญ เดือน 10 เพ็ญนี่กับงานคล้ายวันเกิดหลวงปู่วันที่ 20 สิงหานี่ จะพอๆกัน คน ศาลาแน่น มีคนตายทุกปีพวกคนที่ไม่เคยออกจากบ้าน คนที่ไม่เคยออกจากบ้านมาเป็นลม ขี่รถมาบางคนก็มาถึงวัดพอดีก็เป็นลมตาย เอาไปส่งโรงพยาบาลก็ไม่ทัน แค่โรงพยาบาลใกล้ๆก็ไม่ทัน มาถึงลงรถปุ๊บเลย เพราะไม่เคยขี่รถ คล้ายวันเกิดหลวงปู่ แบบเดียวกันกับพวกไปพิธีฮัจญ์ ที่ตายไป700 กว่า719 คน ที่นับศพได้แล้ว แล้วก็บาดเจ็บอีก800 กว่า พวก800 กว่านี้ก็ยังจะมีตายอีกเท่าไหร่ก็ไม่รู้ ไปพิธีฮัจญ์ มันเป็นพิธีที่ศักดิ์สิทธิ์ จะตายก็ยอม เพื่อได้ ทำบุญ ฉะนั้นงานทำบุญ ถวายเป็นพระราชกุศลให้พระเจ้าอยู่หัว ตั้งแต่คนมีคนขึ้นมาประสาน มีคนขึ้นมาประสานแล้วเราก็เลย แต่งั้นสวดปริตมงคลถวาย เป็นพระราชกุศล ก็เลยเอาหนังสือที่สวดนี้มาจากวัดมณีการ ที่หลวงปู่ท่อน กับหลวงปู่บุญเรืองหลวงปู่มงคล อาตมานี่แหละองค์หนึ่งคุยกัน ว่าจะสวดอะไรถวายหลวงปู่ บ้าง แล้วก็ หลวงปู่ให้จัดทุกเดือน ก็เลยไปสวดกัน ก็เลยกำหนดขึ้นมา ก็มีการเพิ่มเติมเข้ามาบ้าง อย่างมงคลสูตรเพิ่มเติมเข้ามา เสวนาจะพารานัง แล้วก็ ยันทุนิมิตตัง สักขตวาพุทธรัตนัง ก่อนเพิ่มเติมเข้ามา ยันทุนิมิตตังหมายถึงนิมิตชั่วร้ายต่างๆใช้อำนาจขับไล่นิมิตนั้นด้วยพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณ เรียกว่าสักขตวา โลคาพยาธิใช้อำนาจพุทธคุณ ก็เลยว่าเพิ่มเติมสองบทนี้เข้ามาอีกเสีย ฉะนั้นการสวดปริตมงคลพากันตั้งใจสวด เราเคยไปเที่ยวป่าอยู่ในทุ่งใหญ่นเรศวรเราเคยเห็น หิ่งห้อย มันมาชุมนุมกันอยู่เป็นหลายหลายล้าน ทำให้ภูเขาสว่างไปได้ทั้งภูเขา สว่างไปทั้งป่าไม่มีอะไรที่จะสวยงามไปกว่าหิ่งห้อย ที่มาชุมนุมกันอยู่ในป่า งาน วันเฉลิมงานปีใหม่ปีใหม่เราเคยไปดูไฟที่สนามหลวงโอ้ ยังสู้หิ่งห้อยในป่าไม่ได้สวยกว่า ทั้งความสว่างทั้งความ ดูป่ามันเป็นป่าที่สวยงามที่สุด เรานั่งดูได้ทั้งคืน2 คืน 3 คืนเรานั่งดู ไปนั่งภาวนาดูหิ่งห้อย มันสว่างมันสวยจริงๆอย่างไฟ เขาประดับไฟในสนามหลวงจะเป็นงานพระบรมศพ พระราชนีหรืองานอะไรไปงานพระราชนี ไปดูเขาว่าไฟประดุดูประดับไฟสวยโยมพระชวน นิมนต์ไปก็เลยไปดูโอ้ไปดูแล้วอยากหนี เห็นแล้วไม่เห็นมันสวยอะไร แต่เราไปดูหิ่งห้อยในป่าเนี่ยโอ้โห นั่งดูได้ตลอดคืน นั่งดูได้ตลอดคืนหิ่งห้อยอยู่ในป่า แต่ว่ามันมาชุมนุมกันเป็นหลายล้านล้านนะ มันทำให้ป่าสว่างภูเขาสว่าง ต้นไม้ต้นไม้นี่สว่างไปหมด มานึกถึงเรื่องหิ่งห้อยนี่ก็เลยว่า เอามาแจกให้ผู้คนได้ช่วยกันสวด ตั้งจิตอธิษฐานของแต่ละคน สวดเพื่อเป็นถวายเป็นพระราชกุศล ให้พระเจ้าอยู่หัว พระราชินีพระบรมสานุวงศ์ต่างๆตั้งใจตั้งจิตอธิษฐานกันพระเณรต้องเป็นตัวอย่างที่ดี การทำตัวจะเป็นตัวอย่างที่ดีจะเป็นบุคคลดีในอนาคตข้างหน้าเราจะต้อง เบื้องต้นเนี่ยเราจะก้าวผิด ถ้าเราก้าวถูกตั้งแต่เบื้องต้น ในอนาคตมันก็ต้องถูกไปเรื่อย ถ้าเราก้าวผิดตั้งแต่เบื้องต้นไม่ตั้งอกตั้งใจไม่ทำอะไรให้เป็นชิ้นเป็นอัน ตายก็ หมาก็ไม่มอง เพราะเราไม่มีคุณค่า เราจะต้องเป็นบุคคลที่ทรงคุณค่า ในด้านศีลธรรมในด้านข้อวัดปฏิบัติจารีตประเพณีต่างๆเราจะต้องทำความเข้าใจศึกษาเราเรียน อ่านตำรับตำราต่างๆ เราเป็นผู้ฟังเราเป็นผู้ท่องจำ เราต้องท่องจำมาเลยแต่ละเรื่องแต่ละเรื่อง เมื่อถึงเวลาจำเป็นที่จะพูดพูดได้ ไม่ใช่ถึงเวลาจำเป็นที่จะพูดแล้วเอากาวปิดปากเลย ถึงเวลาจะแสดงออกทางวาจา นั่งอมฟันอยู่เฉยๆ นั่นคือไม่ได้เตรียมการมางานนี้โดยตรง อันนี้เราเตรียมการมางานนี้โดยตรงเราก็ต้องทำตัวของเราให้เป็นประโยชน์ กับชาติศาสนาพระมหากษัตริย์นะ เราก็ต้องทำตัวให้เป็นประโยชน์ ประโยชน์เหล่านั้นมันก็จะย้อนกลับมาหาเราเองที่เราได้เลี้ยงชีวิตอยู่ทุกวันนี้ก็เพราะอะไร ก็เพราะเราทำตัวของเราให้เป็นประโยชน์กับพระศาสนา มันถึงได้เลี้ยงชีวิตเราได้เรียกว่าอาชีพนักบวช อาชีพผู้ปฏิบัติ เราไม่ได้ซื้อได้หาอะไรข้าวของต่างๆมีของใช้มีที่อยู่ที่อาศัยมีอะไรต่ออะไรต่างๆปัจจัยสี่ เขาสนับสนุนทุกสิ่งทุกอย่าง เมื่อเขาสนับสนุนปัจจัยสี่มาแล้วเราต้องทำตัวของเรา ไม่ใช่เรามานั่ง อมฟันอยู่เฉยๆเราต้องกระตือรือร้นกับการศึกษาเล่าเรียนท่องบนสาธยาย ในการทำสมาธิภาวนาตามแนวทางของสมถกรรมฐาน เราก็ต้องทำไปให้ไปตามแนวทางของมันจริงๆถ้าเราเดินตามแนวทางนี้แล้วมันไม่มีทางที่จะไปที่ไหน เรายอมโง่ซะหน่อยจะไปเป็นคนฉลาด พอเป็นคนฉลาดแล้วเห็นไหมป้อมๆเป๋อๆกัน ก็เพราะเป็นคนฉลาดไม่ยอมเชื่อธรรมะคำสั่งสอนของพระเจ้า พระเจ้าบอกว่านี่ทุกข์นี่เหตุให้เกิดทุกข์ นี่เส้นทางที่จะดับทุกข์ นี่คือการดับทุกข์ได้ เราไม่ยอมเชื่อแล้ว เราบอกว่าไม่ทุกข์ ไปสร้างกันไปเหตุให้มันเกิดทุกข์อยู่ล่ำไป ไม่ปล่อยไม่วาง พระเจ้าบอกให้ละ สมุทัย คือเหตุให้เกิดทุกข์คือบ่อของทุกข์ ตัวเองไปหอบเอา ไปหอบไปหาบไปยัดเข้ามาจนกระทั่งมันไม่มีที่จะเข้าแล้ว จิตใจมันเต็มไปด้วยสมุทัยเต็มไปด้วย ความโลภความโกรธความหลง เต็มไปด้วยความอิจฉาริษยา นี่ เพราะเราเป็นคนฉลาด ถ้าเราเป็นคนโง่พระเจ้าบอกว่า ละสมุทัยเราก็ละลงไปให้มันเด็ดขาดลงไป ทุกเป็นการกำหนดรู้นะ ละสมุทัยมรรคทำให้ยิ่ง คือศีลสมาธิปัญญาทำให้ยิ่ง สมาธิคือการเดินสมถกรรมฐาน เราก็ทำให้มันยิ่ง ไม่มีความคิดเป็นของตัวเอง ครูบาอาจารย์ว่าอย่างไงก็ว่าอย่างนั้น แต่วันนี้เรามันไม่เป็นอย่างนั้นจริงมันมีความคิดเป็นของตัวเอง ทะเลถลายเตลิดเปิดเปิงไปอยู่อย่างนั้น พอเราทะเลถลายแล้วมันก็ไม่มีหลัก ข้อวัดปฏิบัติจารีตประเพณีก็ไม่เอาอะไรก็ไม่เอาสักอย่าง พอเราไม่เอาอะไรสักอย่างแล้ววันนี้มันเป็นยังไง การทำหน้าที่พลเมืองศีลธรรมก็ไม่เอา ไม่รู้ว่าตัวเองเกิดมาเพื่ออะไรไม่ได้ศึกษาไม่ได้เข้าใจมานี่ก็ไม่รู้มาเพื่ออะไร มาเพื่อจะละหรือมาเพื่อจะหอบเอา สมุทัย ถ้าเรามาเพื่อจะละเราก็ละโดยเด็ดขาดลงไปมันจะเป็นอะไรไป มันโง่มาตั้งนมตั้งนานแล้วให้มันโง่ไปดูอีกสักหน่อยหนึ่งไม่ได้ ต่อไปก็ปั้มปั้มเป๋อเป๋อ เวลาเขากินก็ไม่นอนเวลาเขานอนก็ไม่กิน ก็เพราะว่าเชื่อความคิดของตัวเอง ไม่ได้เชื่อธรรมะคำสั่งสอนของพระเจ้า มันต้องยอมโง่ ถ้าหากไม่ยอมโง่เป็นคนฉลาดก็เป็นอย่างนั้นเป็นอย่างที่เป็นกันทั่วไป พอไปเชื่อความคิดของตัวเองไปเชื่อความเห็นของตัวเอง ทิฏฐิและความเห็น ที่ไม่เป็นไปกับมรรค มันก็เป็นอวิชชาเนี่ยเพราะไม่เป็นไปกับมรรค ถ้าทิฏฐิและความเห็นนั้นเป็นไปกับมรรค มันก็ไม่มีปัญหา เพราะเราเชื่อคำสอนของผู้เจ้าทิฏฐิและความเห็นที่เป็นไปกับมรรคนี่มันจึงจะเกิดขึ้นมา ดังนั้นก็มีแต่ทิฏฐิและความเห็นที่เป็นไปกับความหลง ตัวเองหลงแล้ว ทั้งวันทั้งคืนก็ยังไม่รู้จักว่าตัวเองหลง หลงทางนี่มันแค่เสียเวลาเฉยนะ ถ้าหลงราคาตัวเองมันเสียอนาคตนะ หลงทางแค่เสียเวลาแต่มันหลงราคาตัวเองที่จริง ว่าตัวเองเป็นคนรู้คนฉลาดเป็นคนมีความคิดก้าวไกล ว่าตัวเองเป็นคนที่ ภาวนาดี เนี่ยความหลงทั้งหมดคือภาวนาดีพวกภาวนาดีๆทั้งนั้นพวกที่หลง พวกทำไปไม่รู้เรื่องรู้ราวพวกอะไรอะไรเขาดูของเขาอยู่เขารู้อยู่เขาไม่หลงในสังขาร เขาไม่หลงในสัญญาอารมณ์เนี่ย นั่นมันแตกต่างกัน เขายอมโง่ คนส่วนมากไม่ยอมโง่ที่สุด เมื่อไม่ยอมโง่ก็เลยกลายเป็นคนฉลาด พอเป็นคนฉลาดแล้วก็เป็นอย่างนั้นแล้ว เวลากลางคืนเขาหลับเขานอนกันตัวเองร้องรำทำเพลง แล้วแต่ว่าจะร้องอะไรก็ร้องไป อยากร้องอะไรก็ร้องไป เวลาเขาหลับเขานอน ยังไม่ได้ตัวเองยังไม่รู้สึกตัวเอง เดินบ่นพึมพำพึมพำพึมพำไม่รู้บ่นอะไร นะยังไม่รู้สึกตัวเองว่าตัวเองเป็นอะไร ก็เพราะตัวเองเป็นคนฉลาดมันก็เลยเป็นอย่างนั้น จะเป็นคนโง่ไม่มีปัญหา อยู่ในโลกนี้อยู่อย่างมีความสุข เพราะเราเชื่อธรรมะคำสั่งสอนของพุทธเจ้า พึ่งเป็นพึ่งตายกับพุทธังสรณังคัจฉามิ เอาพุทธเจ้าเป็นสรณะเป็นที่พึ่งเป็นที่กราบเป็นที่ไหว้ ถ้าเราเอาพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์เป็นที่กราบที่ไหว้ไม่มีปัญหา เดี๋ยวนี้มันกราบได้แต่มือโปลบโปลบโปลบแค่นั้น แต่จิตใจอยู่ที่ไหนไม่รู้ เราจะไปเชื่อความคิดของตัวเอง ทิ้งให้หมดความคิดของตัวเอง ยอมเป็นคนโง่ เราถึงว่าภาวนาไปมากเท่าไหร่ก็ยิ่งโง่มากเท่านั้นเพราะเหตุอะไร ดูที่พระเจ้าบอกว่านี่ทุกข์นี่เหตุให้เกิดทุกข์ นี่เส้นทางที่จะดับทุกข์ นี่คือการดับทุกข์ได้ สมมุติ ที่เรียกว่าสมุทัย แต่วันนี้เราแบกตั้งแต่สมมุติเข้ามาเต็มตัว ฉะนั้นเราต้องละ ตัวที่เป็นสมมุติ ก็เป็นคนโง่ คือเชื่อพระเจ้า ไม่เชื่อตัวเอง ความเห็นทั้งหมดเราต้องทิ้งหมด เราไม่ยอมทิ้ง ความคิดความเห็นของตัวเองความรู้ของตัวเอง ความรู้ของตัวเองเป็นอวิชชา ก็เพราะเราไปแบกทุกข์อยู่ทั้งรุ่น พุทธเจ้าแสดงธรรมมา 2,600 กว่าปี เมื่อแสดงธรรมมาตั้ง 2,600 กว่าปีแล้ว เราเกิดมาก็อายุขนาดนี้แล้ว เราได้ยินได้ฟังมาก็ขนาดนี้แล้ว ยิ่งได้ยินมากเท่าไหร่ฟังมากเท่าไหร่ ยิ่งโง่ยิ่งทุกข์มากเท่านั้น พอเราไปเชื่อตาม อารมณ์สัญญาของเขา แล้ววันนี้ก็เอาความหลงของตัวเองใส่เข้าไปอีกกัน ตัวเองหลงอยู่ดั้งเดิมอยู่แล้วก็ยังไม่พอไปเชื่อความหลงของคนอื่นอีกคนอื่นพาหลงอีก มันจะหนักขนาดไหน มันก็ป้อมๆเป๋อๆเนี่ย เวลากินก็ไม่นอนเวลานอนก็ไม่กิน กินได้ทุกเวลา แต่ก่อนเคยอดข้าวอดน้ำเคยถือศีลกินเพล มาบัดนี้กินมันได้ทุกเวลา ไม่ว่ากลางคืนกลางวันกินแม่มได้ตลอดเวลา นั่นก็เพราะเหตุอะไร เพราะเหตุไปเชื่อความคิดของตัวเอง โอ้ถ้าไม่กินไม่ได้ต้องกินหยุกกินยาต้องทำไม่นู่นต้องทำไม่นี่ มันจะตายก็ลองตายดูที่มันเคยตายมาแล้วต้องมากมาย มันตายมาแล้วกี่ครั้งกี่หนเกิดมาแล้วกี่ครั้งกี่หน ถ้ามันจะตายเพราะว่า ไม่ได้กิน ก็ลองดูมันจะเป็นอะไรไป ถ้ายอมโง่อันนี้มันไม่ยอมโง่นี่มันเป็นแต่คนฉลาด เราถึงว่ายิ่งภาวนาเท่าไหร่ยิ่งโง่มากเท่านั้น อารมณ์ต่างๆที่มันเคยเป็นทุกข์เป็นร้อนมาตั้งช้านาน กี่ภพกี่ชาติมาแล้วที่เกิด